สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือว่าวัฒนาชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ ๆ เข้ามาอย่างนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมได้รถมาใหม่ ๆ เลยนะครับ เข้าใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยก็คือนะครับ โตโยต้า อแวนซ่า ปี สองพันสิบสอง นะครับนะฮะคันนี้นะครับเป็นรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ หนึ่งจุดห้า นะฮะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ ตัว S ก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดของเขาเลยนะครับนะให้ดูนะครับ มี multifunction ให้นะครับ เรือนไมล์เป็นสีนี้นะครับ ภายในจะเป็นแบบนี้ เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ เบาะมีสามแถวนะครับผมนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ผมรถบ้านมือเดียวเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ผมนี่นะครับ เจ้าของมือเดียวเลยนะครับ สภาพรถนะครับนี่ครับกระจกไฟฟ้า ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าแอร์แบ็กสองลูกนะครับ ได้แอร์แบ็กสองลูก ระบบเบรกก็เป็น เอ บี เอส นะครับผมนะฮะ คันนี้รถนะครับสภาพเดิมบางนะครับ เป็นรถสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมภายนอกนะครับ เดี๋ยวหาที่จอดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาชมห้องโครงห้องเครื่องนะฮะอันนี้ได้มายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เพิ่งจะขับกลับเองนะครับ นานๆทีนะครับรถเราจะเข้านะมันก็ค่อนข้างหายากถ้าเป็นรถบ้านนะครับ แต่ถ้ามันเป็นรถนะครับประมูลรถทั่วไปอะไรพวกนั้นมันหาง่ายอยู่นะครับ อ่ะนะครับ มาชมสภาพจอดตรงนี้แหละนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนมาดูเล่มกันก่อนนะครับนะเดี๋ยวตีไฟเลี้ยวแป๊บนะฮะให้ดูนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ นะฮะชื่ออาจจะไม่ให้ได้ดูนะครับ เพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์ติดนะครับ สิทธิส่วนบุคคลนะฮะนี่นะครับ คันนี้จดทะเบียน สองพันสิบสอง นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินไม่มีแก๊สนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเติม อี ยี่สิบ ได้ เก้าสิบเอ็ด ได้นะครับ จัดผ่าน Toyota Leasing นะครับ เมื่อปี ห้าห้า แล้วก็รับโอนนะครับ เมื่อปี หกสอง นี่เองนะครับ หน้า สิบหก หน้า สิบแปด มาดูภาษีกันนะฮะ ภาษีถูกมากนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเองนะครับ ส่วนนะครับ หน้า สิบแปด ก็มีนะฮะ โอนกรรมสิทธิ์นะฮะจากบริษัท Toyota Leasing แค่นั้นเองนะครับ มาชมภายนอกแอร์เย็นแอร์หนาวนะครับ แอร์จะมีนะครับ แอร์บนด้วยแอร์หลังคานะครับ ที่ไปแถวสองแถวสามนะครับ นี่ยางพวกนี้ยังอยู่นะครับ สภาพรถก็ถือว่าโอเคนะครับ อาจจะได้เก็บรายละเอียดสีนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเก็บให้ นะครับ มาดูกันก่อนนะครับ อ่ะนะครับ ดูความเดิมพวกนี้เดิมหมดนะฮะ นี่แกะเดิมจนแกะยากนะฮะแกะจนจะไม่ได้นะครับ เคยเก็บสีแค่บางชิ้นเองนะครับ โอ้โหแกะยากนะครับนี่ครับให้ดูนะครับเดิมนะครับเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์เติมลมยางยังอยู่นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับพวกนี้ ฟิล์มสวยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับแถวสามก็ด้านนู้นนะครับปรับขึ้นพับลงขึ้นง่ายนะฮะนะครับภายในก็ นี่ฮะก็ขึ้นง่ายๆเลยนะครับ เป็นรถบ้านนะฮะนี่แอร์แถวสองนะฮะ ด้านหลังนะฮะนี่เห็นเม็ดอาร์คไหมครับชัดเจนนะครับไม่คว่ำไม่มีชนหนักไม่เคยติดแก๊สนะครับ ยางนะครับยางเป็นยางแม็กซีดปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับสัปดาห์ที่ยี่สิบห้า นะฮะยางเพิ่งใส่มานะครับ นะสีจะมีเคยเก็บบ้างนะฮะตรงนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส นะครับรุ่นท็อปเลย นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะฮะ นี่นะครับ เดิมๆนะครับผมนะฮะ รายละเอียดเดิมๆนะสติ๊กเกอร์กันรอยยังอยู่นะครับสองฝั่งเลย นะฮะสองฝั่งยังอยู่นะครับ นะพวกนี้ก็ปรับพับได้นะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะฮะให้ดูนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเดี๋ยวเราต้องไปทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับขัดสีเก็บสีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับ นะ ถ้ามียางมะตอยนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปทำความสะอาดนะฮะ ให้ดูความเดิมนะฮะดู body กันก่อนนะครับ เม็ดอาร์คเห็นไหมครับชัดเจนนะสีขาวอาจจะดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากมุมกล้องมันจะ แสงมันจะค่อนข้างสะท้อนนะครับ นะครับดูฝั่งนี้อันนี้ดึงยากนะครับ ดึงยากมาก ตัวท็อปสุดนะครับได้ Airbag เอ บี เอส นะครับ อืม ดึงไม่อยากจะออกเลยนะฮะนี่ครับ ดึงยากมากรถไม่เคยแกะนะครับ พอไม่แกะมันก็จะดึงยากแบบนี้แหละนะครับ มาดูห้องเครื่องภาษีหกหกนะครับ ด้านหน้าก็จะได้ไปเก็บนิดหน่อยนะฮะกันชนหน้า นะครับแต่เป็นรถเดิมๆนะครับ ดูความเดิมนะฮะ นี่นะครับน็อตมีแกะบ้างนะฮะน่าจะแกะทำสีนิดๆหน่อยๆนะฮะ นี่ครับแก้มเดิมน็อตเดิมนะครับซุ้มซอกเดิมระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องยังไม่ล้างนะครับก็จะประมาณนี้แหละหม้อน้ำเดิมโตโยต้านะครับแบตดีนะครับ เดิมๆนะครับซุ้มซอกเดิมหมดนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับนี่มอกอยู่นี่กันความร้อนอยู่เดิมนะครับ ดูกำลังอัดหน่อยนะครับ ส่วนหม้อน้ำนะครับไม่กล้าเปิดจริงๆนะฮะนี่ครับเห็นไหมครับไม่มีไอนะครับ หม้อน้ำนะครับเราวิ่งมารถเบนซินเครื่องมันร้อนนะครับถ้าวิ่งเกินนะฮะจริงๆเราเวลาจะดูเรื่องหม้อน้ำนะครับสตาร์ทร้อน พออุณหภูมิมันร้อนแล้วเราก็เปิดดูได้เลยนะครับแค่นั้นพอนะครับแต่ถ้าเราจะไปวิ่งแล้วมาเปิดอันตรายมากนะครับเพราะว่าความร้อนมันจะค่อนข้างมีความร้อนที่สูงมากนะครับ นี่ให้ดู body ภายนอกนะครับ body ภายนอก นะครับผม ภายนอกสวยๆนะครับ อ่ะนะครับ บางๆนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บงานสีนิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ก็กุญแจรีโมทนะครับเจ้าของรถก็ให้มาอยู่นะครับกุญแจมีดอกหนึ่งนะครับนี่ครับแต่กุญแจรีโมทเดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับเรื่องของ อ่าตัวถ่านนะครับไม่รู้ว่าหมดไหมนะครับเพราะว่ากดไม่ติดเลย นะครับเดี๋ยวแก้ไขให้ ส่วนราคาคันนี้นะครับผม นะครับ ให้โปรโมชั่นปีใหม่ได้เลยคันนี้นะครับก็คือถ้าซื้อเงินสด คันนี้ตั้งราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ แล้วก็นะครับ เก็บรายละเอียดทำความสะอาดให้นะครับเก็บงานสีให้นะครับ ส่วนท่านใดที่นะครับ อยากจะซื้อเงินผ่อนนะครับคันนี้ก็จัดได้ สองแสนเก้าหมื่น ไม่ต้องมีเครดิตก็สามารถจัดได้นะครับผมนะครับส่วนค่างวดเดี๋ยวผมจะไปดูอีกทีนึงนะครับว่าค่างวดเท่าไหร่ อันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมนะฮะเป็นข้าราชการมีธุรกิจส่วนตัวถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็จะต้องมีในเรื่องของทะเบียนพาณิชย์ statement เงินเข้าบัญชีนะครับหมุนเวียน นะครับประมาณนี้ส่วน นะฮะพนักงานบริษัทนะครับหรือข้าราชการก็มีหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับหรือว่าสลิปคาร์บอนนะครับสามเดือนหกเดือนประมาณนี้นะครับแล้วก็ผ่านงานพวกนี้แล้วก็ statement นะครับที่จะต้องได้ใช้ นะครับต้องไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับก็คือไม่ติดบัตรไม่ติดนะครับส่งรถต่างๆนะครับ นั่นคือแบ็คลิสต์นะครับไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้นะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะครับ นะคันนี้ออกได้ทั่วไทยเลยนะครับถ้าเป็นบริษัทของกรุงศรีนะครับของธนาคารกรุงศรีนะครับ นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ท่านใดสนใจราคาเงินสด สองแสนเจ็ดหมื่น บาทส่วนราคาเงินผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ สองแส เก้าหมื่น บาทนะครับ ไม่ต้องออกตังค์สักบาท แต่ถ้าท่านใดที่จะยื่นจัดนะครับ ตรวจสอบแล้วว่าส่งแล้วนะครับ เครดิตโอเคนะครับ ไม่ติดแบล็คลิสต์ การงานโอเคนะครับ ก็จะมีการมัดจำนะครับ เพื่อยื่นจัดไฟแนนซ์ แต่ถ้าจัดไม่ผ่านนะครับ เราก็คืนให้ไม่ได้เก็บกับลูกค้าสักบาทนะครับ นอกเสียจากว่านะครับ กรณีที่มัดจำแล้ว ไฟแนนซ์ผ่านแล้ว ลูกค้าไม่เอารถ อันนี้เราไม่สามารถคืนให้ได้ เพราะเราต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ้าลูกค้า นะครับ จะยื่นจัดจัดแล้วตรวจสอบแล้วไม่ผ่านนะครับ ไฟแนนซ์ไม่ผ่าน อันนี้เราคืนให้ลูกค้าเต็มจำนวนที่มัดจำมานะครับ ขั้นต่ำในการมัดจำจัดไฟแนนซ์ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ราคาเงินสด สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ราคาเงินผ่อน สองแสนเก้าหมื่น บาท ฟรีดาวน์นะครับ สนใจสอบถามมาได้ปี สองพันสิบสอง รุ่นท็อป เกียร์ออโต้รุ่นท็อปเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ